พี่น้อง ตกบ่ายมามื้อนี้ มาบ้านแต่ละเทื่อสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็ต้องพาเพิ่นมาเล่นของเล่น โดนๆ หลายเดือนพ้อกันเทื่อหนึ่งก็สิตามใจเพิ่นแหน่หั้นล่ะ ปกติแต่กี้ตอนน้อยๆ นี่เพิ่นสิมักเล่นของเล่นหยอดเหรียญ เพิ่นก็สิขี่แต่รถไฟเด้ หยอดเทื่อละ 10 บาทนั่นนะ หากแต่ว่าพอใหญ่มาจักหน่อยเพิ่นก็อยากเล่นบ้านบอล เอา อันใดเป็นความสุขของลูกชายก็สิจัดให้เพิ่น เห็นเพิ่นม่วนสนุกสนานกับเพื่อนกับฝูง โสระยาก็มีความสุขหลายหลาย กอบโกยเติมพลังความสุขให้เต็มอิ่ม ระหว่างที่รอลูกเล่น โสระยากับคุณชายก็สิพากันมาซื้อของใช้เข้าเฮือน ถ่าโดนหลายจนชั่วโมงกว่าแล้วแหมพี่น้อง บ่ได้ออกจักเทื่อ โสระยาก็เลยหิว เบิ่งสภาพคุณพ่อนั่งเฝ้าลูกอยู่ข้างบ้านบอลก็สิประมาณนี้เลยจ้า เล่นของเล่นแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็สิหิวซั้นตั่วบัดทีนี้ ก่อนสิเข้าไปเล่นข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง ก็เพราะว่าเวลาเล่นตามจริงน่ะ เขาให้เล่นแค่ครึ่งชั่วโมง สงสัยพนักงานเพิ่นได้ยินว่าไอ้รอพ่อก่อนนะ เดี๋ยวพ่อไปซื้อของ เขาก็เลยบ่ปล่อยออกมาจักเทื่อ ลูกชายก็เลยได้เล่นแบบจุกๆ เต็มอิ่มไปเลยจ้า ขณะนี้ก็เป็นเวลาตี 4 ครึ่งละเด้ มื้อนี้ก็สิตื่นแต่เช้าแหน่จักหน่อยหั้นล่ะ ลุกขึ้นมาก็แล่นเข้าครัวเอาเลยโลด หาดังไฟนึ่งข้าวนึ่งน้ำ หน้าก็บ่ทันละล้าง ข้าวบ่ทันละสี โอ้ บ่แม่น <laughs> หน้าก็บ่ทันละล้าง แข้วก็บ่ทันละสี ก็แล่นเข้าครัวเอาเลย สิฟ้าวนำแหน่นั่นล่ะ เพราะว่าย้านบ่ทันเวลาแหม มื้อนี้ก็สินึ่งข้าวเหนียวหวดบักใหญ่เลยเด้พี่น้อง ระหว่างที่นึ่งข้าวเหนียวไปนำก็สิจี่หอมใต้เตานำหั้นล่ะ ข้าวเหนียวสุกแล้วเรียบร้อย โสระยาก็สิเอาบักพริกมาคั่วต่อเลยจ้า สิคั่วแต่บักพริกเขียวซะส่วนหลาย เพราะว่าสิตำเป็นบักพริกหนุ่มแหม จ้ำกับข้าวเหนียว หนูกินกับข้าวเหนียวนี่ก็ต้องปิ้งๆ ทอดๆ แม่นบ่ นี่ล่ะเป็ดที่เหลือมื้อนั้นโสระยาก็เลยสิเอามาหมักมาย่าง ก็สิเหลือบ่หลายดอก ก็สิเหลือแต่ส่วนหนังกับส่วนเนื้อหั้นล่ะ ปิ้งเป็ดแล้วเรียบร้อยก็สิมาย่างปลาทูต่อ ปลาทูนี่ก็ซื้อมาในราคาเข่งละ 40 บาทเด้ โตบักใหญ่เลย เฮ็ดกับข้าวไปนำ โสระยาก็สิมาหาแพ็คข้าวเหนียวไปนำ ก็สิเฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่แนวอยากแนวกินของโสระยาในมื้อนี้ ก็สิมีหลายอย่างหลายแนวเลยหั้นล่ะ สิมีปิ้งเป็ด ย่างปลาทู ทอดปลาเข็งน้อย แล้วก็ทอดแหนมหั้นล่ะ ข้าวเหนียวนี่โสระยาก็สิเฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คจั่งซี้ เวลากินมันจั่งสิได้ง่าย มื้อนี้ที่ได้ลุกแต่เช้ามาหานึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เพราะว่ามื้อนี้โสระยาก็สิพาครอบครัวไปทำบุญ สิต่างจังหวัดต่างอำเภอเจ้าของพุ้นล่ะ นึ่งข้าวเหนียวนี่สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็ทอดปลาทูเค็มนี่เด้พี่น้อง เบิ่งบักพริกที่คั่วไว้ โสระยาก็สิเอามาตำ ป๊าดติโท จั่งใดจั่งชูรสมันฮูใหญ่เอาเท เทหลูๆ ลวงๆ ไปเลย เอา มื้อนี้ก็สิชูรสเน้นๆ หั้นล่ะเนาะ สิจ้ำน้อยๆ เอา อย่าจ้ำหลายเดี๋ยวผมมันสิโลน แจ่วบักพริกอ่อนนี่คุณชายเพิ่นก็ขอมาเด้ พอมาฮอดวัด เข้าวัดทำบุญแล้วเรียบร้อย หม่องที่จอดรถจั่งใดอยู่ใต้ฮ่มบักขามพอดี จั่งใดจั่งเหมาะเจาะคักแน่แท้พี่น้องเอ้ย ขามอ่อนๆ ถืกใจคนท้องคัก เอา ตอนนี้ลูกชายโสระยาเพิ่นก็หิวข้าวแล้ว เบิ่งแต่ท่าปั้นข้าวเหนียวเพิ่นเป็นหยัง ปั้นบักใหญ่เลยเด้หั้นน่ะ เบิ่งห่อฮอดพริกเกลือมาจากเฮือน เหมือนฮู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเลยว่าสิมีบักของส้มของแสวกิน แบบแซ่บๆ ยั่วๆ น้ำลาย FC แน่ล่ะจักหน่อย เบิ่งลูกชายโสระยานี่อยู่ง่ายกินง่ายเด้พี่น้อง เรื่องกับข้าวนี่เพิ่นยอมกินดีดี หากแต่ว่าแม่นี่บอกกับข้าวต้องหลายกว่าข้าวซั้นเด้